เฮ้ย แล้วทำไมตัวผมร้องดังจังวะ สไตล์ดอแน่เลยแบบเนี้ย โอ้แล้วมาแล้วด้วย อ่ามีรูน เฮ้ยมีกระโดด กระโดดแล้วแบบหน้าต่างบล็อก ผมต้องไปรีบปั่นแล้ววะคือผมเอา perk ไอ้นี่มานะมา combo กันนะ ผมจะทำแบบ เอาเก็บไว้เยอะๆเลยอะเชื่อรูน แกะดีปะวะผมไม่อยากแกะเลยว่ะผมอยาก เอาให้ได้สักก้อนหนึ่งแล้วกันค่อยไปแกะนะครับ เอาระเบิดเนี่ยสักอันหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยแกะ เพราะว่าเครื่องมันจะได้ลดด้วย <laughs> เราเป็นฆาตกรตัวที่สองปะเนี่ย จะได้แล้ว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 แป๊บนึงนะเพื่อนเดี๋ยวไปแกะให้ แล้วเพื่อนกูจุกไงทีเนี้ย แป๊บนึงเพื่อน ใจแข็งเอาไว้ แข็งใจเอาไว้ ได้แล้วได้แล้วก็แกะเลยแล้วกัน แล้วผมจะสตันตู้เขานะแล้วผมจะไอเนี่ย จะหยิบระเบิดแล้วปาใส่รัวๆเลยนะไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมจะพยายามลองทำนะแล้วทำคนเดียวด้วยนะ น่าจะยากนะผมว่า มาไหนๆก็ โอเค วางหนึ่ง วางไว้ใกล้ครับ วางวางไว้ใกล้ตู้นะเราจะได้เนี่ย ได้หยิบได้ง่ายนะครับ <coughs> อุ้ย มันคือเป็นจังซันที่เนี่ย ทำไมเป็นแบบนั้นเพื่อน เพื่อนโดนดึงหลังวะ โอ้โห เอาดิ้นอีก สวยจะจัดนะเกมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวขอได้อีกก้อนนึงก่อนนะเดี๋ยวไปช่วย โอ้ยถ้าเพื่อนโดนเจอ ผมต้องไปแล้ววะ โอ้โห ชิบหายละ เฮ้ยเพื่อนดิ้นฮุกออกมาได้เหรอ กูเข้าตู้ก่อนแล้วกัน เบ็ดเม้น ผมได้สองลูกแล้ว อุ้ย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 เชี่ยโคตรแม่นโคตรแม่น ชิบหายละ เจอคนจริงด้วยกู เจอคนแม่นจริงด้วยทีเนี้ย ไม่ไล่วะไล่ปะ ไม่ไล่ ผมเอาไว้ที่เดิมแป๊บ โอเค <laughs> โอ้จะทำเสร็จวะเนี่ย เรียบร้อยเพื่อนเราแตกว่ะ เสร็จไปอีกหนึ่งเครื่อง แค่ได้ลูกที่สามแล้ว ชิบหายแล้วเข้ามาว่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เลยแล้วกันนะ สองสองลูกก็คุ้มนะ โอ้ยโดนเลย เฉียดโดนวะ โดนฆาตกรตาบอด โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ปลาโคตรแม่น โอ้ยปลาแม่นเกินเพื่อน เชียร์โทเทมอะไรวะเนี่ย โอ้กระโดดหน้าต่างกันล็อกอยู่ตรงนี้เลยโทเทม มันไม่ข้ามแน่แบบเนี้ย ข้ามโอเคยังดีที่เขาข้ามนะ เสียดายได้แค่สองลูกเอง ข้าม ข้ามโอ้ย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  อุ้ยอุ้ยอันติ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  หมดหมดยัง โอเคฉีกครับ อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนอุ้ย ไม่น่าโผล่หน้าไปเลย เจอกันเพื่อน เอ้ยเอ้ยหลบหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล อ่าเจอเพื่อน โอ้เพิ่งเพิ่งเพิ่งเก็บได้สองลูกเองเมื่อกี้ เก็บอีกสักลูกแล้วกันแล้วไปตันตู้นะ ผมว่าแม่งต้องต้องทำแบบต้องมาเป็นทีมนะเว้ย ค่อยจะทำได้อะ แป๊บนึงเพื่อน อ่าได้ละฮิวหน่อยฮิวหน่อย ฮิวหน่อยเร็ว คือเราไม่เน้นรอดนะเกมเนี้ยเพราะว่ายังไงเราก็น่าจะตายอยู่แล้ว <laughs> เราต้องเน้นเกียนเลย เราต้องกินเกียนหน่อยนะเกมเนี้ย เดี๋ยวผมไปวางหน้าเอาไปวางหน้าตู้เลยแล้วกันนะ ระเบิดแฟลชน่ะตรงนี้เลยตรงนี้เลย วางตรงนี้เลยแล้วกัน <laughs> มาปะวะ เดี๋ยวขออีกสักลูกนึงอ่ะ ทันปะวะลูกนึงเนี่ยไม่น่าได้ว่ะผมว่าเครื่องเครื่องเสร็จก่อนแน่เลย ไปช่วยเพื่อนดีกว่า โอเค เขาเฝ้าปะวะ เฮ้ยเฝ้าอยู่ห่างๆช่วยไม่ได้ว่ะเพื่อน เฮ้ยอย่าเพิ่งมานะขอขอลูกเดียวขอลูกเดียว ขอลูกเดียวแล้วจะไปสตันตรงนั้นตรงที่เราวางไว้อะ เรียบร้อยไปแล้วกูไม่เน้นรอดนะกูเน้นเกรียนตาเนี่ย อุ้ยเชื่อแล้วเพื่อน เฮ้ยก่อนตายขอเกียนขอเกียนสักทีหนึ่งหน่อยแล้วกัน มีบาร์บีคิวป่ะเนี่ย ผมไม่ออกนะ สองลูกนี้ผมจะใช้ให้หมดเลย <laughs> เอาปิดประตูแล้ว ไอ้นี่ไงเขาอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวผมตั้งใจให้เขาเห็นเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวก เชื่อเขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว อุ้ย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  ผมต้องให้เขาอยู่ด้านในอ่ะมันค่อยใจนี่ได้ ต้องให้เขาอยู่ด้านในเว้ย ไปไหนแล้ววะ หนึ่ง สองอย่าเปิด เออ อีกอันอยู่ไหนอีกอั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 น โอ้ยไม่โดนอันนี้ไม่โดน เอออุ้ยอุ้ยโดน โดนกูเฉยเลย ไหนวะ เขาไม่เห็นเขาไม่เห็น ไม่เห็นก็เหี้ยแล้ว โอเคกระทืบสักที อุ้ย เออโดนทิมตาย <laughs> โอเค โอ้แต่เราเก็บได้ไม่เยอะอะไอ้เหี้ยแล้วแล้วแล้วดอกสุดท้าย แล้วดอกสุดท้ายแบบ ไม่โดนนะ มันโดนดอกแรกอะที่ที่ที่เราตันตู้อะ อ๋อจบเลย โอเคครับผมไม่เป็นไรแล้วกันนะเดี๋ยวถ้ายังไงถ้าใครชอบไอ้ perk เนี่ย perk ระเบิดแฟลชกับตันตู้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากดูต่อเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวผมจะพยายามทำนะเพราะว่าผมมาคนเดียวนะครับมันก็ทำไม่ได้นะมันทำยากนะครับโอเคก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย